ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ จักรวาลจะส่งใครมาเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคุณเร็วๆนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศี ถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราจะไปถามไพ่ทาโร่กันชัดๆเลยนะ จักรวาลจะส่งใครมาเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคุณเร็วๆนี้ ขอให้เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล นางฟ้า โปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ Two of Wands คนคนนี้เขามีการวางแผนอนาคตไว้เป็นอย่างดี มีความรอบคอบในการใช้ชีวิต เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณในตอนนี้นะ แต่พวกคุณต้องมีการเดินทางมาพบมาเจอกันแน่ๆ หรือการเดินทางให้พวกคุณได้มาพบมาเจอกัน หรือไม่คนคนนี้คนที่คุณเฝ้ารอคอยนับวันเวลาที่จะได้พบได้เจอกัน เร็วๆนี้แล้วนะ พวกคุณจะได้กลับมาพบมาเจอกันแน่นอน Queen of Wands คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ เหมือนกันนะ เขามีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงมากๆ คุณก็มีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเหมือนกันนั่นแหละนะ เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณ เมื่อคุณกลับมารักตัวเองใส่ใจดูแลตัวเองอ่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว มันยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆ เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณ เขาจะหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆ เขามองว่าคุณเป็นคนมั่นใจตัวเองด้วยนะ คุณดูสดใสร่าเริง อยู่กับคุณแล้วมันทำให้เขามีความสุขมากๆ Eight of Pentacles คือคนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นโอกาสที่ดีๆ เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณ หรือไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนำพาพวกคุณมาพบมาเจอกันเขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขเบิกบานใจอีกครั้ง Page of Pentacles พวกคุณน่าจะรู้จักกันในเรื่องการงาน เขาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือรุ่นราวคราวเดียวกันห่างคุณไม่มาก แต่เขามีประสบการณ์ในชีวิตมาเป็นอย่างดีมากๆ มันทำให้เขาเติบโตมีวุฒิภาวะที่ดีแล้ว คนคนนี้เขาจะเข้ามาชื่นชมในตัวคุณนะเขามีความรักความจริงใจให้คุณมากๆ เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ Six of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจจิตใจดีมากๆ มีเมตตาอบอ้อมอารี เขาชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอยู่เสมอนะ ถ้าเขามีความรักคนคนนี้เขาจะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์มากๆด้วย Seven of Cups คุณจะเป็นคนที่เขาปรารถนา คนที่เขาจินตนาการ เขาวาดฝันที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันกับคุณนะ หรือไม่คนคนนี้เป็นคนที่คุณปรารถนา คนที่คุณเฝ้ารอคอยที่จะมาพบมาเจอกัน Three of Pentacles ถ้าพวกคุณยังไม่เจอกัน น่าจะมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องให้พวกคุณได้พบได้เจอกันแน่ๆ พวกคุณจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆ บางคนไม่ได้ตั้งใจมาเป็นคนรักกันด้วยซ้ำ คือพวกคุณน่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นแค่คนรู้จักกันแต่มันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆ แบบบอกไม่ถูก แต่ถ้าคนคนนี้เขาได้คุยกับคุณ เขาได้คบคุณแบบจริงๆจังๆอ่ะ เขาจะตกหลุมรักคุณมากๆ เขาจะเข้ามาอยู่ในใจของคุณ และเขาคิดถึงคุณอยู่เสมอมากๆด้วย คือพวกคุณจะรู้สึกผูกพันกันมากๆนั่นแหละนะ พวกคุณเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน มันมีความคลิกกัน แล้วมันเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆด้วย Two of Swords ตัวเลือกทางเลือก การเลือกการตัดสินใจ The Chariot พวกคุณอยู่ห่างไกลต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนแน่ๆ หรือไม่เขากำลังเตรียมการที่จะเดินทางมาพบมาเจอคุณ หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มันจะต้องมีการเดินทาง Four of Wands ถ้าพวกคุณได้รู้จักกันแล้ว เขาจะเข้ามาเป็นความมั่นคงในชีวิตของคุณ เพราะพวกคุณคือเนื้อคู่กันนั่นเอง เร็วๆนี้แล้วนะ เขาจะเข้ามาพิสูจน์รักแท้ เขาจะแสดงออกความรักความจริงใจให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาจะเข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆ ถ้าพวกคุณเคยห่างกันไปอ่ะ เขาก็จะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณ กลับมาครั้งนี้เขาจะผูกมัดคุณด้วยนะ เขาจะแต่งงานกับคุณ เขาจะแสดงเป็นเจ้าข้าเจ้าของของคุณมากๆเลย คนคนนี้เขาจะหึงหวงคุณมากๆด้วยนะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ เขาจะเข้ามาเป็นรักที่ดีให้คุณแล้วนะคะ Queen of Swords คนคนนี้เขามีความชัดเจนจริงใจกับคุณมากๆ หรือไม่ถ้าพวกคุณมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็จะชัดเจนกันมากขึ้นนะ แต่ถ้ามีปัญหาอุปสรรคที่ไม่เข้าใจกัน ถ้าพวกคุณไม่ใช่เนื้อคู่กันอ่ะ พวกคุณก็จะได้ตัดจบกันไป เพราะเร็วๆนี้คู่ครองตัวจริงของคุณรออยู่ ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้แล้วนะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง หรือถ้าพวกคุณเป็นเนื้อคู่กัน มีปัญหา มีประเด็นกัน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน เพราะคุณจะชัดเจนกันมากขึ้น แล้วเรื่องราวในความรักที่มันเป็น toxic ของพวกคุณมันจะจบสิ้นลงแน่นอนนะ แล้วพวกคุณจะได้คืนดีกันแน่ๆ คือไม่ว่าพวกคุณเคยเจอกันหรือว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ตาม ยังไงแล้วคนคนนี้เขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปแน่นอนนะ พวกคุณจะเข้ากันเป็นอย่างดีมากๆ ถ้าพวกคุณได้อยู่ด้วยกันอ่ะ จะมีแต่ความสุขความเข้าอกเข้าใจกัน เขาจะเข้ามาทำให้คุณเบิกบานใจ คุณจะรู้สึกดีมากๆ แบบบอกไม่ถูกด้วยนะ และเขาตัดสินใจแล้ว ยังไงก็ตามคนคนนี้เขาจะต้องเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ ในชาติภพนี้เขาจะเข้ามาเป็นคู่ครองตัวจริงของคุณแน่นอน เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ใจคุณนะ ถ้าเขาได้มาอยู่ในชีวิตของคุณนะ เขาจะผูกมัดคุณเอาไว้มากๆ เขาไม่ยอมห่างคุณไปไหนเลย คนคนนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพวกคุณมาพบมาเจอกัน เขาคือของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะมามอบให้คุณแล้วนะ ต่อจากนี้คุณจะมีความรักที่ดีๆ คุณจะมีความสดชื่นเบิกบานใจอีกครั้ง เขาจะเข้ามาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆ คนคนนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขในความรักแล้วนะคะ ธิดาขอไอ้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ Listen with your heart ให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง ให้คุณใช้ความรู้สึกในจินตนาการนำทางความรักของคุณได้เลยนะ เพราะคุณรับรู้จิตข้างในลึกๆของคุณได้เป็นอย่างดี แล้วมันจะเป็นจริงตามที่คุณคิดตามที่คุณจินตนาการด้วยนะคะ Spend quality time together มันเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษสำหรับพวกคุณแล้วนะ กลับมารักกันครั้งนี้ พวกคุณจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะได้มาอยู่เคียงข้างกันตลอดไปไม่จากกันไปไหนอีกแล้วนะ Ask for help ให้แนะนำให้คุณขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างบ้างก็ได้นะ หรือไม่ให้คุณอธิษฐานร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้เลย ท่านคอยช่วยเหลือปกป้องนำทางคุณอยู่เสมอ และพรอันประเสริฐนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณด้วยนะ Decision การตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น ตัวคุณมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมมากๆ และคุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆด้วยนะ คุณพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาของคุณเร็วๆนี้แล้วด้วย เพราะสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ ดวงชะตาของคุณมันจะปรับเปลี่ยนแล้วนะ Sustained ปัจจัยยังชีพ ช่วงเวลาที่พวกคุณแยกจากกันไปนั้นน่ะ ต่างคนต่างไปทำงานทำหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างพื้นฐานอนาคตให้มีความมั่นคงมั่งคั่ง เพราะการยังชีพเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตมากๆเหมือนกัน Reflection ช่วงนี้ให้คุณพยายามคิดบวกคิดแต่สิ่งที่ดีๆ เหมือนการจินตนาการความคิดของคุณอ่ะ มันเป็นกระจกสะท้อนกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นอ่ะ ให้คุณตัดพลังงานลบๆออกไปเลยนะ ปล่อยวางให้มากขึ้น และสิ่งที่ดีมันจะสะท้อนกลับมาหาคุณแน่นอน เหมือนตัวคุณใช้กฎแรงดึงดูดได้เป็นอย่างดีมากๆ Why ทำไม คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน คุณอาจจะมีคำถามมากมายในความคิดของคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ให้คุณมองกลับอีกด้านนึงนะ มันเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆอยู่เหมือนกัน ยังไงแล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่คุณจะรับรู้มันเองนะ Exchanging Gift มันใกล้ถึงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญจักรวาลแล้วจริงๆนะ ของขวัญของคุณคือ พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้ พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุข แล้วพวกคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น พวกคุณให้อภัยกันและกันได้เสมอ มีความพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันมากๆ แล้วพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ของขวัญที่มีค่าของกันและกันด้วยนะ ลาวแอนลาว คือไพ่แนะนำให้คุณออกมาอย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจของเราเลยนะ สิ่งที่มันทำให้เราดูแย่ๆ พยายามลบมันออกไปได้เลย แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขความสงบมากขึ้น The Past จริงๆแล้วเส้นทางชีวิตของคุณถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจัดวางเอาไว้ให้คุณได้เดินตามพิมพ์เขียวของคุณแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วให้คุณยอมรับแล้วก้าวเดินต่อไปไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะ แล้วชัยชนะอยู่ข้างหน้าของคุณแน่นอน คุณใกล้ถึงจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณจริงๆนะ ชีวิตของคุณมันจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆด้วย Nourishment การบำรุงรักษา พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้เขาจะกลับเข้ามาเป็นฝ่ายดูแลใส่ใจคุณ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณได้เสมอนะ ชีวิตรักของพวกคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์มากๆด้วย Boundary คุณกลับมารักตัวเอง คุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะในตอนนี้ แล้วคุณไม่ยอมให้ใครเข้ามาเอาเปรียบคุณง่ายๆอีกแล้ว คุณจะกลับมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างดีมากๆ ที่ดามมองว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะโดนมาเยอะเหมือนกันนะ Codependency อย่าเสพติดความรักมากจนเกินไปนะ เพราะการเสพติดความรักมากจนเกินไปอ่ะมันมีผลต่อชีวิตคู่ของพวกคุณแน่ๆ ให้คุณพยายามให้ช่องว่างกันและกัน แล้วมันจะทำให้ชีวิตคู่ของพวกคุณมันดีขึ้น It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรัก พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้ พวกคุณจะมีความสุขความมั่นคงต่อกันมากๆ แล้วไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะแยกจากพวกคุณไปได้อีกแล้วนะ เขาจะเข้ามาดูแลใส่ใจคุณ คนคนนี้เขาจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองคุณเป็นอย่างดีมากๆด้วย Financial and Career พวกคุณน่าจะมีเรื่องราวที่ต้องชดใช้กันก่อนแน่ๆ หรือไม่พวกคุณติดหนี้กันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วด้วย ยังไงแล้วอ่ะ มันต้องมีเรื่องราวที่ต้องชดใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างกันก่อนอยู่แล้ว คือเรื่องราวของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไป ช้าเร็วไม่เท่ากัน เมื่อถึงเวลาที่พวกคุณผ่านบททดสอบมาได้แล้วอ่ะ พวกคุณจะกลับมาเป็นรักแท้ของกันและกัน ดวงความรักของพวกคุณมันจะเปลี่ยนไม่เหลือเค้าโครงเดิมๆแล้วนะคะ แล้วมันจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณ พวกคุณเป็นดวงเกื้อหนุนกันด้วยนะ มันจะส่งเสริมกันในทุกๆด้าน พวกคุณอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะมีแต่ความร่ำรวยมั่งคงมากๆด้วยนะคะ ต่อจากนี้คุณจะมีความสุขแล้วนะ นี่คือของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะมอบให้คุณ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ